สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาก็มีไม้มาแบ่งปันท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ วันนี้เราไปจัดเซตคู่ราคาด่วนๆกันเลยนะคะ มีด้วยกันสามเซตนะคะ เราไปดูกันค่ะ สำหรับเซตแรกนะคะ น้องเป็นอัญมณีสามสีนะคะ ท่านผู้ชมอัญมณีสามสีสีสวยๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ น้องอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ มีรากสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะน้องไปพร้อมกับหลักทรัพย์สีทองค่ะท่านผู้ชม ชุดนี้จัดโปรไปเลยค่ะ วันนี้วันเดียวนะคะ โปรราคารวมส่งหรือว่าส่งฟรีค่ะ เก้าร้อย บาทนะคะ ท่านผู้ชมคุ้มสุดๆเลยค่ะ ไม่รับวันนี้ก็ไม่รู้จะไปรับวันไหนแล้วค่ะท่านผู้ชม มาดูชุดที่สองกันนะคะ ชุดที่สองน้องก็เป็นอัญมณีสามสีเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะสามสีนะคะ น้องไปพร้อมกับหลักทรัพย์กลายนะคะ ท่านผู้ชมหลักทรัพย์กลายนี่เลยค่ะ เฉพาะหลักทรัพย์นี่ราคาก็หลายร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมกลายด่างๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีความสวยงามค่ะ ชุดนี้เก้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมเก้าร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ชุดสุดท้ายชุดที่สามค่ะ น้องก็เป็นอัญมณีเหมือนกันนะคะ อัญมณีสวยๆเลยค่ะ ใบใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม น้องไปพร้อมกับหลักทรัพย์กายนะคะ หลักทรัพย์กายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เอาไปพร้อมกันเลยค่ะ ราคาเก้าร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ อยากจะได้น้องไปเลี้ยงไปสะสม สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด ราคาด่วนๆเฉพาะโปรวันนี้วันเดียวนะคะท่านผู้ชม โศภิตาไม้มงคลก็จะได้นำไม้มาแบ่งปันท่านผู้ชมแบบนี้อีกเรื่อยๆ ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้โศภิตาขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ